ข้อความต่างมิติ ข้อความต่างมิติ วันนี้อัครเทวดาซากิเอลเนี่ย ซึ่งเป็นอัครเทวดาเนี่ยที่หรือว่า Archangel อ่ะที่ดูแลนะคะ แล้วก็เป็นการสื่อสารกับมนุษยชาติเนี่ยก็มาสวัสดีมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยเราก็คืออัครเทวดาซากิเอล และมันเป็นครั้งแรกของเราอ่ะที่ได้มาสื่อสารผ่านช่องทางเนี้ยและเราพูดในนามของเราปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมเกี่ยวกับความก้าวหน้าในกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของมนุษย์ทั้งหลายเราก็เป็นที่รู้จักในฐานะอัครเทวดาแห่งการให้อภัยและก็ความเมตตากรุณาในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เราก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของเหล่าปรมาจารย์ผู้ที่บรรลุธรรมที่ได้รับมอบหมายให้ช่วยเหลือมนุษยชาติแล้วก็แม่ธรณี เราอยากจะบอกทุกคนว่าหากทุกคนน่ะได้รับการยกระดับสู่มิติที่5คุณจะได้รับพรอย่างล้นหลาม และการทำงานหนักของคุณก็ได้รับผลตอบแทนแล้ว นั่นก็คือคุณสามารถก้าวไปสู่ขั้นต่อไปของความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณบนเส้นทางแห่งการตรัสรู้ จิตวิญญาณที่เขายกระดับ จิตวิญญาณที่ยกระดับแล้วบางดวงได้รับโอกาสเนี่ยให้เป็นตัวแทนของเหล่าปรมาจารย์ผู้ยกระดับอีกด้วย หากคุณได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในดวงวิญญาณเหล่านั้นนะคุณก็จะได้รับคำเชิญจากสภาที่ปรึกษาสูงสุดแห่งจักรวาล ซึ่งรวมถึงพระบิดาและพระมารดาสูงสุดแล้วก็องค์พระผู้สร้างและพระมารดาแห่งพระเจ้า และบุคคลอื่นๆบางท่านนะที่คุณยังไม่รู้จัก สภาที่ปรึกษาสูงสุดแห่งจักรวาลเขาทำงานโดยตรงกับเหล่าปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมทุกท่าน โดยมอบหมายงานแล้วเขาก็ส่งพวกเขาไปยังส่วนต่างๆของจักรวาลเพื่อที่จะช่วยเหลืออารยธรรมที่เขาต้องการการเปลี่ยนผ่านทางจิตวิญญาณสู่มิติที่สูงขึ้น แล้วใครบ้างที่เขาสามารถเป็นปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรมได้ ก็คือจิตวิญญาณที่เขาศึกษาหลักธรรมสากลทางจิตวิญญาณแล้วก็บรรลุการตรัสรู้ในช่วงที่มีชีวิตอยู่ แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นให้เดินบนเส้นทางเดียวกันจิตวิญญาณของคุณต้องบริสุทธิ์แล้วก็ไม่ทำร้ายใครในช่วงชีวิตของคุณเพื่อเข้าถึงการตรัสรู้ในระดับสูงนี้ มีมนุษย์เพียงไม่กี่คนบนโลกแม้ แล้วก็แม่พระธรณี ที่เขาบรรลุถึงความบริสุทธิ์แล้วก็ความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณสูงสุดนี้ เช่นพระเยซู พระพุทธเจ้า ศาสดามูฮัมหมัด กวนอิม พระกฤษณะ สนัตกุมารนักบุญเจอร์แมนแล้วก็พระแม่การีเหล่าจื้อ เป็นต้น แล้วก็จากมนุษย์หลายพันล้านคนที่เขาได้บรรลุถึงระดับสูงสุดเนี้ยในช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่บนโลก ขณะนี้กลุ่มปรมาจารย์ผู้บรรลุถึงระดับสูงสุดกำลังเฝ้ามองดู ความก้าวหน้าของการเปลี่ยนผ่านสู่มิติที่ 5 บนโลกของคุณ จนถึงขณะนี้ก็มีเพียงดวงวิญญาณที่เขาตื่นรู้จำนวนน้อยเท่านั้นน่ะที่พร้อมจะก้าวไปสู่ภพสูง ไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้น วันนี้เราก็อยากเตือนทุกคนว่าการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นั้นก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของคุณที่จะรักษาความบริสุทธิ์ ด้วยการแสดงความรัก ความเมตตา และก็การช่วยเหลือผู้อื่นที่ต้องการความช่วยเหลือ การฝึกสำนึกบุญคุณต่อทุกสิ่งที่คุณได้รับ การทุ่มเทพลังแห่งการกระทำเชิงบวกสู่โลกด้วยการเป็นแสงสว่าง และที่สำคัญที่สุดก็คือการทำงานทางจิตวิญญาณด้วยการทำตามความจริง แล้วก็ทำสมาธิแบบเงียบทุกวัน ไม่มีใครเขาสามารถหลีกหนีจากเมทริกซ์3มิติได้ เว้นแต่พวกเขาจะก้าวข้ามมันด้วยการเพิ่มพลังสั่นสะเทือนให้ตนเอง การไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่พอใจกับความจริงที่เราชาวแสงสว่างกำลังนำเสนอต่อคุณเนี้ย มันก็จะไม่พาคุณไปสู่จุดหมายใดเลย ทุกคนต้องเลือกเองว่าจะไปสู่มิติที่ต่ำหรือมิติที่สูงกว่า ขณะนี้มนุษย์ก็ยังคงวอกแวกแล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องจิตวิญญาณมากนัก ข้อมูลที่เผยแพร่สู่มนุษย์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นบนโลก แม่ไก่ย่านั้นน่ะก็เป็นเรื่องเท็จโดยสิ้นเชิง แล้วก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางวัตถุนิยม ข้อมูลที่อยู่บนพื้นฐานวัตถุนิยมไม่ได้สะท้อนถึงหลักธรรมสากล เพราะหลายคนที่เขาต้องการ ความก้าวหน้าสู่มิติที่ 5 เขาก็ยังคงยึดติดอยู่กับความคิดแบบเดียวกับมิติที่ 3 ก็คือ การจมอยู่กับความมั่งคั่ง และก็อำนาจแบบพวกมืด ซึ่งยังคงควบคุมโลกของคุณอยู่ในขณะนี้ ก็อย่าแปลกใจ หากว่าประกาศออกมาหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ แต่ก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริง มันยังไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย เพราะมันไม่ได้ตั้งอยู่บนความจริง ไม่ใช่เรื่องที่ได้จากการหยั่งรู้ทางจิตวิญญาณใดๆ เหตุการณ์เชิงบวกต่างๆในอนาคต เช่น การสื่อสารทางกายภาพกับเรากาเล็กติก แล้วก็ปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม การลงจอดหมู่ ความอุดมสมบูรณ์ การรักษา และก็เทคโนโลยีขั้นสูง เช่น เตียงพยาบาลทางการแพทย์ เมดเบส เครื่องจำลองอาหาร Replicator เครื่องจำลองสร้างอาหาร แล้วก็มนุษยชาติก็จะประสบกับสิ่งนี้ได้ เมื่อประชากรส่วนใหญ่หรือเฉพาะกลุ่มเนี่ยเขาได้ทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณในการยกระดับความสั่นสะเทือน มันจะเกิดขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของมนุษยชาติ ในการยกระดับจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์เอง การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เนี่ยมันจะขึ้นอยู่บนโลกใบนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะมีมนุษย์หรือไม่ก็ตามเพราะแผนการของพระเจ้าจะเป็นจริงเสมอ หากคุณไม่ได้ขึ้นสู่มิติที่5คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะไปยังมิติที่ต่ำกว่าแล้วก็จะมีคำอธิบายว่าทำไมคุณถึงล้มเหลว เมื่อคุณลงมาเกิดในชาตินี้แล้ว อย่าแปลกใจว่าสุดท้ายแล้วคุณจะจบลงที่ไหน ไม่มีปริศนาใดๆเลยสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมามันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทุ่มเทลงไปนั่นแหละ นั่นหมายความว่าความพยายามทรัพยากรและพลังงานที่คุณทุ่มเทให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อผลลัพธ์ที่คุณได้รับ เมื่อไม่นานมาเนี้ย พวกคุณลุเขาได้ประสบการณ์กับเหตุการณ์แปลกประหลาดอีกครั้งในแคนาดาก็คือมีฟ้าแลบฟาดลงบนสายรุ้งโดยทั่วไปแล้วฝนเขาก็มักจะชำระล้างพื้นที่แล้วก็การมีสายรุ้งก็ยืนยันสิ่งนี้ ซึ่งถือเป็นสัญญาณบวกเสมอเมื่อฝนปรากฏขึ้น แล้วพลังงานสูงเขาก็ยังคงหลั่งไหลมายังดาวเคราะห์แม่กายะของคุณ ซึ่งผลต่อสภาพอากาศแล้วก็มันก็จะยังคงดำเนินต่อไปในอนาคต โดยเป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดคิดในขณะที่ชั้นบรรยากาศระหว่างมิติที่5และมิติที่3กำลังหายไป เพราะว่าแสงสว่างกำลังครอบงำความมืดอยู่ ก็ให้โปรดจำไว้ว่าพวกเรา เหล่าผู้บรรลุธรรมเนี่ย Ascended Master เนี่ยเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกคุณในระดับจิตวิญญาณและกองบัญชาการแอตทราเนี่ยก็จะอยู่ในอวกาศก็คอยดูแลดาวเคราะห์ของคุณน่ะให้ปลอดภัย ก็จะขอส่งความรักอันสูงสุดเนี่ยมาสู่มวลมนุษยชาติ แล้วก็มีอัครเทวดามิคาเอลอีกท่านหนึ่งเนี่ยที่จะมาส่งข้อความด้วย แล้วก็ อัครเทวดามิคาเอลเนี่ยก็เป็นเหล่าจิตวิญญาณเนี่ยอันเป็นที่รักด้วย เราก็คืออัครเทวดามิคาเอลซึ่งเราทำงานร่วมกัน กับอัครเทวดาหลายๆตนเพื่อที่จะมาอยู่กับนะคะ มนุษยชาติหลายๆตนที่เป็นจะมาคอยชี้นำนะคะให้เราเนี่ยผ่านการ Ascension อัครเทวดามิคาเอลเนี่ยวันนี้ก็มาสื่อสารกับมวลมนุษยชาติแล้วก็จะมาเปิดเผยความจริงให้มากขึ้น เดิมทีการเลื่อนระดับเนี่ยมันจะควรที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีคริสตศักราช 2000 ซึ่งมีมนุษย์ตื่นตัวแล้วก็สนใจที่จะออกจาก 3D Matrix มากกว่าปัจจุบันนี้ด้วย แต่เนื่องจากการโจมตีตึกแฝดเนี่ยโดยกลุ่มมารมืดแล้วก็จากรัฐบาลอเมริกันเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2001 เนี่ยการเลื่อนระดับมันก็ไม่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ตึกแฝดถล่มเนี่ยเกิดขึ้นใช่ไหมทุกอย่างก็เริ่มเกิดขึ้นในทางที่มันผิดไป พวกมืดก็ได้วางแผนลดระดับสติปัญญาของมนุษย์ลดการสั่นสะเทือนแล้วก็ทำให้พวกมนุษย์เนี่ยต้องพึ่งพายาเสพติดแล้วก็สารเสพติดอื่นๆมากขึ้นรวมถึงการติดโทรศัพท์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ นอกจากนี้ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับกระบวนการเลื่อนระดับก็จะเริ่มแพร่กระจายบนอินเทอร์เน็ตจนสร้างรากฐานที่มันผิดพลาดเลยเกี่ยวกับกระบวนการเลื่อนระดับทั้งหมดบนโลกใหม่ 5D จนถึงขนาดนี้ มันก็ผ่านไปเกือบ24 ปีแล้วนะมนุษย์ก็ยังคงปฏิเสธความจริงแล้วก็ยึดติดกับเรื่องเล่าเท็จนะเหล่านั้นพระเจ้าก็ตัดสินใจเข้ามาแทรกแซงโดยการเปลี่ยนแปลงแผนการเดิมรวมถึงแผนการว่าใครจะได้รับอนุญาตให้ก้าวไปสู่มิติที่2ขึ้นได้บ้าง แล้วพวกมันมืดเขาก็ได้รู้แผนการเดิมด้วยแล้วพวกมันก็สร้างอุปสรรคใหม่ๆต่อการบรรลุการตรัสรู้เนี่ยแก่มวลมนุษยชาติ ตัวอย่างที่ดีที่สุดนะของอุปสรรคการเลื่อนระดับนะเช่นการระบาดของโควิดปลอมซึ่งมันก็ชะลอการเติบโตของมนุษยชาติแล้วก็ลดทอนพลังสั่นสะเทือนลงอย่างมาก แล้วประชากรมนุษย์ยังคงคาดหวังว่าระบบการเงินเนสลาเกซล่าเนี่ยจะได้รับเงินจำนวนมหาศาล ซึ่งก็เป็นแผนเก่าที่ถูกขัดขวางโดยพวกมืดที่เขาควบคุมโลกอยู่ มนุษย์ก็ยังคงติดตามผู้พูดเท็จคนเดิมที่พูดสิ่งที่ไม่เป็นความจริงเลยเช่นเหตุการณ์ solar flare EBS ก็จำนวนวันแห่งความมืดที่ต่างกันผู้กอบกู้มนุษยชาติจอมปลอมแล้วก็แม้แต่ระบบการเงินควอนตัมซึ่งเป็นเรื่องพื้นๆไปแล้วในขณะนี้มันเป็นเพียงกลโกงของพวกที่ทำเงินเพื่อเปิดบัญชีขึ้นหรือซื้อบริการแก่พวกมันเท่านั้น หลายคนก็พูดถึงระบบการเงินใหม่นั่นแต่ก็ไม่มีใครถามให้ชัดเจนว่าตอนนี้คุณมีเทคโนโลยีสำหรับระบบการเงินที่ว่านั้นบนโลกใบนี้แล้วหรือยัง คำตอบคือยังไม่มี ถ้ามีเทคโนโลยีนั้นจริงพวกมืดก็คงใช้มันไปแล้วเพราะว่าพวกมืดรู้เรื่องนี้มานานแล้วและตอนนี้พวกมันก็ยังคงควบคุมพื้นที่แม่ไก่ย่าส่วนใหญ่อยู่ หากจะมีวิธีใหม่ในการจัดการระบบการเงินมันจะต้องถูกควบคุมโดยจิตสำนึกแห่งแสงไม่ใช่ควบคุมโดยสิ่งใดๆรวมทั้ง AI จาก3มิติด้วย ระบบการเงินใหม่ต้องอยู่เหนือมิติที่3และมนุษยชาติก็ต้องแสดงอิสรภาพและก็ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนี้ออกมาสู่ตัวตนของพวกเขา เหตุผลที่เหตุการณ์เหล่านี้มันไม่เกิดขึ้นเลยหลังจากมีการประกาศออกมาอย่างต่อเนื่องก็เพราะมันไม่ได้มาจากพวกเราแสงสว่าง แต่มันก็ไม่ได้อิงจากความจริงมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของมนุษย์เท่านั้น และเราชาวแสงจะไม่ประกาศเหตุการณ์หรือกำหนดวันในอนาคต หากเราเปิดเผยเหตุการณ์ใดๆมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่เราประกาศแล้วไม่ใช่ประกาศเป็นพันๆครั้งแล้วก็ไม่เกิดขึ้น มนุษย์จะยังเชื่อแล้วก็ติดตามข้อมูลเดิมๆที่ไม่เคยเป็นจริงแบบไม่มีหลักฐานรองรับให้เห็นชัดด้วยตาเนี่ยไปอีกนานแค่ไหน เรื่องราวทั้งหมดน่ะเกี่ยวกับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นั้นน่ะก็สร้างขึ้นจากข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อมูลจริง ในอนาคตน่ะมันจะพังทลายลงเป็นผลให้ผู้ติดตามเรื่องเท็จน่ะไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยอย่างที่เราเคยกล่าวไปแล้วไม่มีใครจะปรากฏตัวในมิติที่5อย่างปาฏิหาริย์ได้ โดยไม่สอดคล้องกับแรงสั่นสะเทือนของมิติ5 พระเจ้าจะเป็นผู้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เนี่ยจะมอบให้กับผู้ที่เอาชนะอัตตาของมนุษย์ และจิตใจสามมิติ แล้วก็เป็นผู้ทำงานทางจิตวิญญาณ โดยการเพิ่มแรงสั่นสะเทือน และก็สะท้อนความถี่5มิติให้เห็นเท่านั้น ผู้นำทางจิตวิญญาณส่วนใหญ่ของมนุษย์เนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นตัวแทนของความจริง เป็นเพียงพวกแซงทำเป็นชาวแสงสว่าง โดยการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ แล้วก็ทำให้มนุษยชาติเข้าใจผิด ผู้นำทางจิตวิญญาณส่วนใหญ่ก็จะแสดงเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งกาแล็กซี่และก็แสงสว่างเนี่ยโดยการกล่าวชมมนุษย์อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่เคยบอกความจริง โดยเฉพาะความจริงในแง่ลบ ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นเลย เพราะในปัจจุบันน่ะมนุษย์หลายคนนะเมื่อเขาได้ยินหรืออ่านความจริงเชิงลบ พวกเขาก็จะปฏิเสธโดยอัตโนมัติ โดยบอกว่ามันมาจากความมืด เนื่องจากมันนำความกลัวและก็การตัดสินน่ะมาสู่พวกเขา เราชาวกาแล็กติกแห่งแสงไม่เคยตัดสินใคร เราพูดแต่ความจริงทั้งด้านบวกและด้านลบ ผู้ที่รู้สึกว่าถูกตัดสินจะเป็นผู้มีอัตตา แต่พวกจิตวิญญาณและจิตสำนึกสากลเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าถูกตัดสิน แล้วก็ไม่เคยเกิดความกลัว และผู้นำทางจิตวิญญาณหลายคนกลับให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากภายนอก แต่ไม่ให้ความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงจากภายใน มิติที่5เนี่ยมันเป็นมิติที่สูงด้วยเหตุผลบางอย่าง ซึ่งก็คือมีแสงสว่างที่มากกว่า แล้วก็มาตรฐานการดำรงอยู่ที่สูงกว่า พฤติกรรมเชิงลบทั้งหมดที่มนุษย์หลายคนทำต่อแม่ไก่ย่าเนี่ยจะไม่ได้รับการยอมรับที่มิติ5เนื่องจากสิ่งมีชีวิตแห่งกาแล็กติก แล้วก็แสงสว่างเนี่ยดำรงอยู่จากวิญญาณและก็จิตสำนึกสากล ที่เป็นพวกช่วยเหลือและก็รับใช้ผู้อื่น ไม่ใช่พวกอัตตาและจิตใจมิติ3แบบมนุษย์จำนวนมากที่เห็นแก่ประโยชน์ตนเองด้วยการมีชีวิตอยู่อย่างเห็นแก่ตัว หากมนุษย์เนี่ยใช้ความพยายามในการเพิ่มระดับการสั่นสะเทือนของตนเองให้มากเหมือนกับที่ฟังประกาศเหตุการณ์ที่มันโป้ปดต่างๆเนี่ยการบูชาผู้ช่วยชีวิตจำปลอม แล้วก็การติดตามข้อมูลเท็จน่ะแล้วอ่ะการเลื่อนระดับขึ้นสู่สวรรค์น่ะจะเกิดขึ้นบนโลกแม่ไก่ย่าได้นานแล้ว พระเจ้าก็ได้สร้างสถานการณ์จำลองไว้หลายแบบ เกี่ยวกับวิธีที่พระองค์จะเปลี่ยนแปลงกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์บนโลกมนุษย์ ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับอารยธรรมมนุษย์น่ะจะดำเนินไปในทางทิศทางใดทางบวกหรือว่าด้านลบ พระเจ้าก็ยังไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้ให้ใครทราบมากนัก เพราะพระองค์ต้องการดูว่าต่อไปมนุษยชาติจะประพฤติตนอย่างไร เหล่าจิตวิญญาณอันเป็นที่รักของเรานะ พวกเจ้าจะก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้นไปไม่ได้ หากปราศจากความช่วยเหลือโดยตรงจากกาแล็กติกและก็แสงสว่าง พวกเราได้เฝ้าสังเกตดาวเคราะห์ของพวกเจ้าอย่างใกล้ชิดมานานกว่า 5 ปีแล้ว และพวกเจ้าก็ได้แสดงให้พวกเราเห็นว่าประชากรมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ และก็บางกลุ่มก็ไม่สามารถก้าวหน้าได้เลย ขณะนี้ก็มี2กลุ่มที่อาศัยอยู่บนโลก กลุ่มหนึ่งก็มีพฤติกรรมต่ำกว่ามิติ3ก็ใช้เวลาไปกับความบันเทิง มีพฤติกรรมเชิงลบมากมายที่พวกมืดน่ะให้ทำ เอาแต่สนับสนุนผู้นำฝ่ายชั่วร้าย และก็ต้องการเงินน่ะมากขึ้น เพื่อดำรงชีวิตต่อไป โดยมุ่งเน้นที่การน่ะได้มาซึ่งวัตถุสิ่งของ แล้วก็สนใจแต่เรื่องของตัวเอง เป็นหลัก ซึ่งเป็นชีวิตที่ตรงกันข้ามกับชีวิตในอาณาจักรที่สูงขึ้น และกลุ่มที่2ก็คือผู้ที่พร้อมจะก้าวไปสู่มิติที่5 เมื่อไม่นานมานี้มันมีเหตุการณ์แบบแปลกประหลาดเกิดขึ้นนะที่ชายหาดนะไพรเดอร์เบอร์คอสในประเทศโปรตุเกสเนี่ย ก็โดยเกิดปรากฏการณ์คล้ายเมฆสึนามิขึ้นในมหาสมุทรใกล้ชายฝั่ง ครอบคลุมพื้นที่กว่า 150 กิโลเมตรนะในความเป็นจริงแล้วเมฆเนี้ยก็ถูกเรียกว่าเมฆม้วน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิที่ร้อนจัดแล้วก็ฝนที่ตกในประเทศแต่อย่างใด แต่ก็มักมองหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ว่าทำไมสิ่งต่างๆจึงเกิดขึ้นบนโลก โดยไม่คำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงความถี่ของสถานที่นั้นๆน่ะ นี่มันก็เป็นครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วมันก็เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของคลื่นความถี่สูงและต่ำที่ปะทะกัน การปะทะกันของคลื่นความถี่สูงกับคลื่นความถี่ต่ำมักจะสร้างเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในส่วนต่างๆของโลก เหตุการณ์วุ่นวายเนี่ยจะยังคงดำเนินต่อไปในความเป็นจริงของมนุษย์ เป็นเสมือนภาพสะท้อนของพลังงานที่ไม่สมดุล การตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับแม่ไก่ย่าเนี่ยจะถูกตัดสินในอนาคตอันใกล้ แล้วก็เปิดเผยในเวลาที่เหมาะสม ถึงเวลาแล้วที่จะหลุดพ้นจากภาพลวงตามิติที่3 แล้วก็เริ่มคิดหาวิธีที่จะก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้น ถึงเวลาแล้วที่จะหลุดพ้นจากภาพลวงตามิติ3 แล้วก็เริ่มคิดหาวิธีที่ก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้นของ5มิติเนี่ยให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็โปรดทำงานทางจิตวิญญาณด้วยการยกระดับการสั่นสะเทือนและก็การทำสมาธิอย่างเงียบๆ หากเจ้าต้องการยกระดับขึ้นสู่มิติที่5 ก็ขอบคุณท่านทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาเล็กติก โปรดรับพรและก็ความรักอันสูงสุดจากพวกเราจงเดินตามเส้นทางแห่งการตรัสรู้ การตื่นรู้ Ascension ของเหล่าปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม จากพระแม่ธรณีสู่มิติที่สูงขึ้นจากเราอัครเทวดา หรือว่า Archangel ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ